พี่ๆ ทุกท่านครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ วิวสวนมันที่ปลูกไว้ครับ งามปีนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกับดักก่อน ดักไว้ ไม่โดนครับ หลังนี้มองไปแล้วไม่โดน สวนมันงามมากครับเนี่ย งาม นู่นสวนมัน ที่นา เดี๋ยวจะปักดำแล้วครับ สวนมันงามมากครับนะ นู่นเขา มาดูที่นา <coughs> ใกล้จะปักดำนะครับ วันที่นี่แหละครับ อีกวันสองวันนี่แหละ น้ำเต็มเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูกับดักครับ เมื่อคืนนี้ก็วางไว้ตรงนี้ครับ ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง แต่ย้ายแล้ว ไม่โดนครับเมื่อเช้านะ <coughs> นานู่นครับ นี่ถั่วครับ พริกปลูกแถวนี้ นี่ไม่โดนครับ ปลาไม่วิ่ง ไม่เข้าเลยครับ มันไม่ลั่นเลย ดูเรื่อยๆ น้ำเยอะ ผักบุ้งไม่งามครับ สระเก่านะครับเนี่ย นี่ไข่หอยปังครับ สีขาวๆ ไข่หอยปังเด้อ ขาวๆ นั่นนะครับ เห็นไหมครับ ไข่หอยปังขาวๆ จะเป็นกล้าครับ เป็นกล้างามๆ ครับ กล้า โอ้ย ฝนตกทุกวันครับช่วงนี้ กรีดยางเมื่อคืนนี้แบบได้นิดเดียวครับ กรีดเสร็จก็หยอดน้ำกรด แล้วก็แป๊บเดียวก็ตกเมื่อคืนนี้ ไป กับดักครับ กับดักกุ้ง กับดักกุ้งอยู่นี่ครับ ดูกับดักกุ้งก่อน โดนไหม ตัวไหม โอ้ ปลา โดนปลาครับ โดนปลา ปลาครับ ปลาหมัด ปลากัด ก็มีปลาเข็งด้วยนะครับ เข็งตัวเล็ก เหยื่อก็ปลาร้าใส่ครับ ปลาร้าตอน เป็นปลาหมัน ปลากัด ตัวประมาณนี้ครับเนี่ย วางลงอีก ได้สี่ห้าตัวครับ โอ้ย ขันผมตกน้ำ ใส่น้ำสักหน่อย ไปต่อ ไปดูอีกอันหนึ่ง จะได้ไหม ดูอีกอันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ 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 โอ้ อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ออกหมดบ่ กุ้ง โอ้ กุ้งสี่ห้าตัวครับ สามสี่ตัว กุ้งฝอย เอาไปปล่อยแล้วแบบนี้ ได้เยอะก็ไปปล่อย เมื่อคืนนี้เห็นหลายตัวอยู่ครับ ใส่โจอวนมากู้ได้ ไป ไปต่อครับ ไปดูกับดักใต้นี้ นาตรงนี้แห้งเร็ว น้ำไปไหนหมดแล้ว ดูต่ออีกกับดัก ตัวนี้ที่ทำไว้นานแล้วครับ นี่ตัวนี้ทำไว้นานแล้วครับ จะย้อนแสงครับ นี่ โห เยอะมากครับนี่ ปลาลูกคอกเต็มเลยครับนี่ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ปลาลูกคอกทั้งหมดเลยครับนี่ เยอะแยะเยอะแยะเลยครับนี่ นี่ เยอะมากครับนี่ รอบนี้ได้เยอะครับนี่ ปลาลูกคอก ปลาช่อนทั้งหมดครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยลงสระนั้นนะครับ ตั้งกล้องก่อน ตักปลาลูกคอกก่อน ใส่น้ำก่อนครับ ใส่น้ำก่อน ตักเอาครับ ข่ายให้ขาด น้ำแรง โอ้ เยอะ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 อยู่ เยอะมากนะครับนี่ หันตักเลยนี่ นี่ครับพี่ๆ ทุกท่าน ปลาลูกคอกครับ เอาไปแล้ว ปลาซิว นี่ครับ ปลาลูกคอกทั้งหมดครับนี่ นี่ครับ ปลาลูกคอกทั้งหมดนะนี่ ไปปล่อยครับ ปล่อยลงสระ ตักให้ดูครับ ตักดู เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ นี่ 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 ปลาลูกคอกครับ เยอะมากเลย นี่ครับ เยอะมาก กระดองเห็นอย่างไหม ไปปล่อย ปล่อยลงหม่องใหม่ เยอะมากครับ เยอะมาก เยอะ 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 ตักมือเอา นี่ โอ้ ได้หลายร้อยหลายพันครับนี่ หลายร้อยตัว เลี้ยงได้เยอะ ได้เยอะ ตอนนี้ตักมาเลยครับ เดี๋ยวไปปล่อย นี่ เต็มขันเลยครับนี่ เต็มขันเลย แล้วครับ โอเค นี่ครับ ปลาลูกคอกมันลงมาครับ ลงมาเป็นฝูงเลย หลายร้อยตัวครับนี่ ไปครับ ไปปล่อย เราจะไม่ห่อหมกลูกคอกนะ <laughs> ปลาลูกคอก ไปปล่อยลงสระ <coughs> ไม่ได้กับข้าวก็ไม่เป็นไรครับ ตัวเล็กปล่อย เยอะมากครับ อึ๊บ อึ๊บ เยอะมากนะครับนี่ พี่ๆ ทุกท่าน นี่ ปลาลูกคอกทั้งหมดนะครับนี่ นี่ครับ หลายร้อยนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไม่กินครับ เดี๋ยวจะปล่อย นี่ปลาลูกคอกทั้งหมดครับนี่ ผมปล่อยไปแล้ว 300 ประมาณ 300 ครับ อันนี้ก็ โอ้ น่าจะเกือบ 1,000 ตัวนู่นนะครับ นี่ครับ ที่จะลงปล่อยนี่แหละครับ เยอะมากนะ ทางลงยังไม่ได้ทำ ปล่อยในสระขุดใหม่ ไปซะเถิด นี่ เยอะ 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 เยอะมากครับนี่ นี่ครับนี่ เยอะมากนะครับนี่ โอ้ย ผมไปที่ใหม่ บ้านใหม่ บ้านใหม่ เป็นบ้านใหม่ บ้านใหม่ เยอะเยอะเยอะอยู่ เอ้ย นี่ครับสระ เกือบ 1,000 ตัวแล้วครับนี่ผมปล่อยเนี่ย ปล่อยลงไปสระนี้นะ ปลาช่อนครับ ลูกปลาช่อน เขาเรียกว่าปลาลูกคอก ตัวเล็กๆ ครับ แดงๆ อยู่ น่าจะ 500 กว่าตัวแล้วครับ รอบนั้นก็ปล่อย 300 รอบนี้ก็น่าจะ 500-600 แล้วครับนี่ ลงสระนี่ ปลาช่อนทั้งหมดครับนี่ <laughs> มีปลาช่อนและปลาซิว ไม่ได้ปลาดุก ไม่ได้ตัวใหญ่ครับ ได้ตัวเล็กเราก็ปล่อย ปล่อยลงสระนี่ครับ เดี๋ยวก็หาปลวก จะเป็นปลวกที่ก้อนใหญ่ๆ หน่อยครับ มาเอามาเป็นอาหารธรรมชาติครับ <coughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ เดี๋ยวจะปักดำนาแล้ว ผมก็กรีดยาง เฝ้าสวนยางครับ ไปแล้วคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเด้อครับ ฝากดูโฆษณาด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ